เพชรพารวยสวัสดีพี่สู่ผู้สุขคนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาคนฝั่งโขง วันจันทร์ที่ 28 กรกฎาคม 2568 มื้อแลงนี่ 2 ทุ่มครึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ฝนมาอีกแล้วพี่น้อง หยุดได้บ่พอ 30 นาที ตกมาอีกล่ะ ตกก็ตกคักแน่ พอเด้อ มื้อที่ 4 ล่ะ จั่งใดทางบ้านพี่น้องตกบ่น้อ อุดรสกลมาตกคักตกแน่ แต่สวดสวดมากแล้วพี่น้อง พี่น้องก็เบิ่งตัวเลขเอาเด้อ มันดังแน่ ฝนมันตก มาเบิ่งผลมื้อวันศุกร์ที่ 25 กันก่อนพี่น้อง ก่อนสิเบิ่งของคนฝั่งโขง เลขบนมันออก 849 เลขล่าง 68 เด้อพี่น้องเด้อ คนฝั่งโขงนี่ เลขวิ่งเข้า 4 พี่น้อง จับคู่บ่เข้า ก็มีแต่ 46 เลขมันออก 49 พุ้นเนาะพี่น้อง เพราะว่าเลขวินบ่มีเก้าพี่น้อง เลขวินบ่มีเก้าเนี่ย บ่เข้าก็คือบ่เข้าเนาะพี่น้อง หลุดก็คือบอกว่าหลุด เลขเก้าบัดตีลังกาลงกลับหัวลงมาซะ เลขวิ่งเข้าตัวรอง เพิ่นไปเน้น 5 พุ้น เข้าตัวรองนะพี่น้องเด้อ เลขวิ่ง จับคู่บ่เข้าพี่น้อง เอาใหม่ เอาใหม่ แก้มือใหม่พี่น้อง จันทร์ 28 ฝนก็จะเป็นตกได้ตกดี คนฝั่งโขง 9 6 2 7 8เลขวินได้พี่น้องเด้อ เลขวินของเพิ่น วิ่งบนล่าง 9เพิ่นให้6กับ9เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นให้6กับ9เพิ่นเน้นที่6 6กับ9เด่นที่6 6 2 6 7 6 8ถ้าพี่น้องบ่มักเขาตัดเลยพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นจับตามสูตร ครูเทียเพิ่นคือบ่จับบ่คันเลขมาแล้ว92 97 98 27 28เพิ่นบ่จับถ้าพี่น้องมักก็จัดได้ได้อพี่น้องเด้อ27 28นี่ คันสิจับไปมันก็สิหลายเนาะพี่น้องตอนนี้หกคู่ก็หลายละบนล่างไปกลับเพิ่นให้มาซ้ำนี่ ถ้าเฮามัก27 28จัดได้เลย ส่วนเลขสามตัว 3 6 2 5 6 7โอ้เลขเลี่ยง ที่นี่มาเบิ่งตัวเน้นได้อพี่น้องได้อเพิ่นเน้นให้สองคู่ เน้น62แล้วก็67เพิ่นเน้นให้สองคู่สองหาง ถ้าพี่น้องบ่มัก68นี่ก็ตัดได้เด้อพี่น้องได้อเพราะว่ามันออกไปแล้ว68แต่เพิ่นบ่ตัด วันจันทร์28กรกฎาคม2568ลาวคนฝั่งโขง เลขวิ่นบนล่างนี่แม่น96278บนล่างเพิ่นให้วิ่งรูด9กับ6เพิ่นเน้น6ร่อง9จับคู่กับ62 67 68 92 97 98เลข3ตัวแม่น3 62แล้วก็567เพิ่นเน้นใน62 67ได้พี่น้องนะ อ่ะแคปหน้าจอครับผม มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งบ่มักเข้ากับผ่านเนาะพี่น้องชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม